ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญา ทุกปัญหามีทางออก ถามตอบกันตรงๆ ไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุงสนามหลวง สหายยังบลัด และสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
ทำไมต้องมาตายวันที่13ตุลาผมก็ ธรรมดาเขาต้องตายวันที่9ตุลาอะไรประมาณนี้เขาชอบเลข 9 9ตุลา
เลข 9 13 ตุลา
ครับ
นี่มาตาย 13 ตุลา
นี่ถ้าเกิดสมัยนู้นคุณบอกว่าในหลวงตาย13นี่คุณ ต้องไปชิดบุตรเฉลียวนะเพราะคุณพูดว่าตายไปที่13ใช่ไหมไปไม่ได้ซวยเลยเพราะแสดงว่ามัน ไม่รู้กรรมตามสนองหรือเปล่านะ
หรือไม่ก็ไปตาย5ธันวานั่นเลย
ครับ
ยังไงก็ตายไปแล้วล่ะจะประกาศเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ครับ เพราะข่าวภายใน ราชสำนักนี่เขาปิดได้สนิทอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ดูหน้าลูกสาวไม่ได้เศร้าโศกอะไรเลยเนี่ย
ครับ
อุบลรัตน์น่ะเมื่อกี้ดูทีวี
ครับ
หน้าตาก็ยิ้มแย้มแสดงว่า
ผม
รู้ว่าตายนานแล้ว
ว่าคนที่ต้องเศร้ามีอยู่สองคนนะ
ครับ ครับ
คือมีลูกชายที่จะได้เป็นกษัตริย์ แต่ได้เป็นรัชทายาทโดยสมบูรณ์ มันแปลว่า เป็นอย่างอื่นไม่สมบูรณ์ต้องเป็นทายาท
ขึ้นเป็นกษัตริย์ไม่ได้ว่างั้นเถอะ
มันพูดแปลกเป็นโดยสมบูรณ์แล้วยังไงครับ
เป็นรัชทายวยแล้วแต่
ก็สมบูรณ์แล้วไม่ต้องทำอย่างอื่นไงก็สมบูรณ์ไง
ครับ
รัชทายาทรัชทายืดรอไปจน64ปีตอนนี้เป็นรัชทายวย
คือ ผมยืนยันว่านะไอ้คำแก้ต่างๆว่าเป็นอัตโนมัติอะไรทำนองนี้นะครับคือ
ย้วยไป
เพราะว่าจะว่างแผ่นดินไม่ได้จะต้อง พลเอกเปรมเป็นแล้วก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเข้าใจผิดพูดให้มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ผมว่าตรงๆนะ คือจะดูมุมไหนก็คือโดนหลอกโดนปล้นโดนบีบ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า คุณเปรมหายไปไหนใช่ไหม
ครับ
ผมว่าไม่หายไปไหนหรอกกำลังกดรีโมทอยู่ ให้เสียทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะถ้าที่ดูแล้วเนี่ยมันแปลก มันจะด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่ ตอนนี้เราไม่ต้องมีในหลวง
ครับ
เพราะเรามีผู้สำเร็จราชการมันสำเร็จจะไปทำอะไรต่อผู้สำเร็จราชการเนี่ย
ก็
ครับ
ก็คือจบ
คือเป็นในหลวงนั่นแหละ
ก็คือเป็นในหลวงครับ
ไม่ใช่ผู้สำเร็จราชการแต่ยังไม่โผล่มาเลย
ยังไม่โผล่
เออ
ก็แสดงว่ายังไม่สำเร็จกำลังจะ
แต่ผมว่าผู้สำเร็จราชการเนี่ยตอนนี้ก็ใช้ยุทธวิธีของ อำพรางแก่นแกนซุ่มซ่อนยาวนาน
กำลังกระทำอยู่แต่ยังไม่ทันสำเร็จ
อำพรางอันนี้มันยุทธวิธีคอมมิวนิสต์โบ
ก็หน้าก้มตาทำอยู่
ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะ
ราณเนี่ย
ทำอะไรสักอย่างยังไม่เรียบร้อยดีก็เลยต้องอำพรางแก่นแกนเพื่อ รักษาความปลอดภัยนะครับ
เอ๊ะคุณดูทีวีบ่อยคุณเคยเห็นพลเอกเปรมไหมช่วงนี้อยู่วัดพระแก้วป่ะ
โอ้โหไม่เห็นเลยครับ มีแต่การปล่อยข่าวลือว่าเดี๋ยวหนีต่างประเทศว่า
เขาบอกอยู่กองทัพภาคที่2
ครับ
นั่นแหละฐานที่มั่นเขาเวลาก็มีเรื่องอะไรอย่างตอนกบฏ9
บางคน
กันยา
กันยาหรืออะไรเนี่ย
แล้ว กษัตริย์คือเท่าแก่เขาว่าพูดง่ายๆเขาเป็นที่ปรึกษาฮะ
ครับ
เท่าแก่คือเจ้าคือภูมิพลเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมเขาไม่มางาน
แสดงว่ายังไม่ปลอดภัยครับ
ยังไม่ปลอดภัย
นะแปลกไหมล่ะ ผู้สำเร็จราชการทำไมไม่มาปรากฏตัวเลย
แสดงว่ายังไม่ลงตัว
แล้วเป็นประธานองคมนตรีเป็นองคมนตรีเป็นอะไรที่ปรึกษาสารพัดนี่นะ
ครับ
เขาไม่มา หรือว่ายังแผนยังไม่เสร็จ แต่ว่าสุรยุทธ์มาแล้วนะสุจุลานนท์มาฮะ
ครับ
เหรอ
เห็นสุรยุทธ์มาแล้ว แต่เปรมยังไม่มา หรือว่าไม่ว่าง
อืม
เอ๊ะไอ้นี่ตายไม่ว่ามันไม่ได้นะถ้าเป็นคนอื่นไม่มานี่มีเรื่องไหม
ผมว่าผิดประเพณีนะครับ
แต่พลเอกเปรมไม่มาไม่มีเรื่องว่ะ มันก็ค่อนข้างมันไม่แปลกเรื่องธรรมดาคือมันไม่มา <laughs> แล้วคุณไปว่าพลเอกเปรมไม่ได้มี112คุ้มครองอีก
ครับ
พลเอกเปรม เป็นผู้ราชการโดยที่ไม่ต้องผ่านสภา
ครับ
เป็นไปตามประเพณีลอยกระทงแต่ลอยกระทงเขาก็ไม่ให้ลอยใช่ไหมผมไม่ให้ลอยด้วยตกลงกันยังไงวะ
แต่เสียทำไม
รู้สึกแข่งเรือเขาไม่ให้แข่งใช่ไหม
ไม่ได้เป็นโดยประเพณีล่ะ เสีย
ยังแข่งเรือเนี่ยเขาไม่ให้แข่งแข่งเรือตามประเพณีไม่ให้แข่ง แต่เป็น ตามประเพณีทำไมให้เป็น ออกมาไม่ใช่การลื่นเริง
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่ามีใครใส่ร้ายรัฐบาลของพระเจ้าอยู่หัวหรือเปล่านะที่ว่าห้ามนู่นห้ามนี่นะ
ครับ
แต่ผมก็ไปดูในเว็บประชาไทยนะครับ เขาบอกมหาดไทยสั่งงดคอนเสิร์ตทุกชนิดเทศกาลงดมีดนตรีการละเล่น
เนี่ยเขาบอกงานแต่งงานก็ไม่ให้มีดนตรี
แล้วมันทำไงให้ร้องไห้ คือ มันแปลกหนึ่งกรณีอันนี้เชื่อถือได้จากเว็บประชาไทยเพราะว่าที่โพสต์ผมจะไม่อ่านนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นการให้ร้ายรัฐบาลคสช.เผด็จการของพระบาทพระเจ้าอยู่หัวนี่ผมไม่ยอมนะครับ คือมันเหี้ยอยู่แล้วอย่าไปให้ร้ายมันอีกนะ เขาบอกกรณีมีการอนุมัติ ให้มีการเล่นพนันเอ๊ะไม่มีด้วยไหมให้งดเว้นการอนุมัติ นะ ทีนี้สถานบริการตามพรบสถานบริการ2509ประกอบการลักษณะคล้ายสถานบริการให้อนุโลม ให้สถานบริการสถานบันเทิงในอาคารปิด ถ้าคุณอาคารปิดนะได้นะ
คือ
แต่ให้จังหวัดสั่งให้เจ้าพนักงาน
เป็นผับที่ปิดมิดชิด
กำหนดเปิดปิดห้ามมิให้มีการแสดงโอ้อันนี้ธรรมดา ลามกอนาจารเนี่ยนะทีนี้ เขาบอกว่า ในกรณีอันนี้เขาอนุโลมนะครับฟังดูดีๆนะครับ ในกรณีการจัดเทศกาลงานประจำปีของจังหวัดงานกาชาดงานบุญกฐิน ผ้าป่าหรือกิจกรรมประกอบพิธีทางศาสนกิจ ให้ดำเนินการตามปกติ แต่ไม่ควรมีการแสดงดนตรี หรือการละเล่นประกอบแต่ไม่ควรแปลว่าอะไรแปลว่าเล่นได้หรือไม่ได้
คงไม่มีใครกล้าจัดแล้วมั้งครับ
แต่ไม่ควรนี่มันกระทืบเอานะครับพี่น้อง
บอกว่าไม่ให้ก็ไม่ให้ไปเลย
แต่ไม่ควร
ห้ามมีดนตรี
มึงออกประกาศแต่ว่าแต่ไม่ควรแล้วคุณจะเล่นน่ะแต่ไม่ควรมีการแสดงคุณจัดงานได้ งานประจำปีจังหวัดงานกาชาดบุญกฐินพระป่า ทุกอย่างได้หมดประกอบพิธีทางศาสนกิจได้หมดครับ แต่ไม่ควรมีการแสดงดนตรีหรือการละเล่นประกอบ
โอ้โห
สำหรับงานที่เป็นงานส่วนบุคคลเช่นงานมงคลสมรส งานบวชแข่งกีฬา ยังสามารถทำได้ตามปกติครับ เพียงแต่ขอความร่วมมืองดเว้นการแสดงดนตรีและการละเล่น มันขอความร่วมมือให้งดเว้นการดนตรีการละเล่น มึงร้องเพลงไม่ได้นะ ไอเพลงเวดดิ้งมันยังไง
แห่ขบวนผ้าป่าไม่มีดนตรีเนี่ยมันแห่กันยังไงอ่ะ
ไม่ได้ ขันหมากไม่ได้
ครับ
และแทนแทนแทน ตำรวจมาจับ <laughs> ก็เลยแทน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 มาแล้วทหารล้อมหน้าล้อมหลังแทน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 กุญแจมือใส่แทนแทนแทนเอาตัวมาต่อยแทนแทนแทนเชิญขึ้นรถขัง <laughs> แล้วมันจะจัดไปทำไม ไอ้ขอความร่วมมือเนี่ยนะ มันแปลก ทีนี้ในการแสดงคอนเสิร์ตทุกชนิดนะครับอย่าตกใจนะครับอันนี้เป็นข่าวดีนะ ในการแสดงคอนเสิร์ตทุกชนิดขอความร่วมมือให้งดหรือเลื่อนการแสดงไปก่อน ขอความร่วมมือพี่น้องครับ ให้งดหรือเลื่อนการแสดงไปก่อน มันแปลว่าอะไร ขอความร่วมมือให้งด หรือเลื่อนการแสดงไปก่อนนะครับอันนี้ข่าวจากประชาไทยผมไม่ได้พูดเองผมกลัวนะครับกลัวว่า จะไปบิดเบือนเผด็จการคสช.เนี่ยของพระเจ้าอยู่หัวผมไม่ยอมนะ
ครับ
ห้ามบิดเบือนเด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอามาแก้ว่าไม่เป็นความจริงอันนี้เอามาเลยครับเว็บประชาไทยนะขอ 4-5 ข้อเนี่ยนะ แล้วก็อย่างที่ว่านะครับ ประยุทธ์เขาก็ดีนะ ประยุทธ์น่ารักมาก สรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับ อันนี้เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชานายกมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเทิดทูนและเคารพต่อพระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมโกศ คือพระเจ้าอยู่หัวที่ตายซึ่งไม่รู้อยู่โกศ เดี๋ยวนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยืนเอาเหล็กแหลมแทงทวารไม่ใช่นะครับ เขาเป็นท่างอเฉยผมไม่รู้มันยังงอไปทำไม นอนธรรมดาไม่ได้ คือเขาเป็นเทพเขาอยู่ในโกศเขาเป็นท่าคุกเข่ามัดอะไรก็ไม่รู้เขานะ
ครับ
แสดงอาการความอาลัยต่อพระองค์ด้วยการแต่งชุดดำขาว นายกเข้าใจดีว่าเวลานี้ เสื้อขาวดำที่ต้องการมากอาจขาดตลาดท่านหลายท่านอาจไม่สามารถสวมเสื้อขาวดำได้ทุกวัน นะพี่น้องประชาชนจะลำบาก นายกอันนี้ฟังให้ดีๆนะครับอันนี้เป็น สติปัญญาที่ล้ำลึกมาก นักรัฐมนตรีอยากขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจกัน ถึงปัจจัยข้อจำกัดแต่ละบุคคลอย่าตีความเกินเลย กลายเป็นความไม่เข้าใจหรือกลายเป็นเรื่องใหญ่โดยไม่จำเป็นเวลานี้ควรเป็นเวลาแห่งความรักความสามัคคี ดูแลให้สังคมมีความสุข นะ สำหรับประชาชนที่ไม่สามารถจัดหาเสื้อผ้าชุดดำหรือชุดขาวสวมใส่ได้ทุกวัน สามารถแสดงรักด้วยความอะไรด้วยการ ติดริบบิ้นหรือโบสีดำบนหน้าอก หรือที่แขนเสื้อบริเวณต้นแขนได้เช่นกัน สิ่งสำคัญคือการคิดดีทำความดีดำรงตนตามแนวปณิธานรัฐประหารเป็นประจำอะไรวันนี้ แสดงความอะไร คือประยุทธ์เขาบอกว่า ถ้าไม่มีชุดดำก็ใช้ติดริบบิ้นติดโบนะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าถ้าผมใส่เสื้อแดงติดริบบิ้นดำโดนกระทืบ มันไม่ทันดู
มันจะไปยุ่งอะไรกับเรื่อง จุกจุกจิกจิกอย่างนี้นะมาสั่งเขาทำไมอ่ะ
ครับ
เขาจะทำไงก็ตามความสมัครใจก็สิ
เขาแสดงความอันนี้เขากลัวคุณโดนกระทืบไงให้ติดริบบิ้นดำแล้วถ้ามันไม่เห็นทำไงกระทืบไปแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> สวยครับ
แล้วไอ้การกระทืบการตบนี่ทำต่อหน้าตำรวจเนี่ยนะ
ครับ
บางคนขนาดบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายธรรมดาต้องหนีนะ
ครับ
อยู่ไม่ได้ครับ ผมว่าคุณก็ล่อๆไปก่อนแต่ อย่าถึงกับตกใจมาก มันก็แปลกคือไม่อยากจะวิจารณ์เพราะคุณหมาน้อยพูดไปแล้วนะ ว่า
ใช่พูดเหรอ คุณมาน้อย
พูด เขาพูด คุณหมาน้อยบังเอิญเขาพูดได้ตอนนั้น
เขาด่าไปแล้ว <laughs> พูด
เขาพูดไปแล้วครับซึ่งผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
เขาถล่มไปแล้ว ว่า
ผมไม่ค่อยเห็นด้วยว่าการใช้ความรุนแรง แต่สำหรับคนที่มันสันดานแบบนี้ก็ต้องใช้บ้าง คือคุณไปข่มขู่ไปไล่ล่า
ตกลงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
มันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ
ไอ้หมอเหรียญทองเนี่ยนะ
ผมไปชั่งน้ำหนักดูสมมุตินะครับ
ครับ
คุณบอกว่า ใครไม่ใส่เสื้อดำเนี่ยแสดงว่า อยากจะลองดีใช่ไหมไม่รักในหลวงใช่ไหม แล้วผมถามคุณว่า ไอ้ความรักมันบังคับได้เหรอ มันมีใครเขาบังคับให้รักมีไหม ท่านในหลวงเป็นคนดี ต้องรัก รักแล้วต้องไว้ทุกข์ด้วยแหละครับ
ครับ
สมมติผมรักในหลวงผมอยากให้หลวงไปสบายอยู่แล้วทรมานตายเอ๊ะดีว่าในหลวงตายไม่ใช่ผมไม่รักนะ
ครับ
คุณเห็นในหลวงตายคุณเศร้านี่ผมว่าคุณไม่ได้รักในหลวงนะเอาจริงๆผมพูดตรงๆนะ ทรมานขนาดนี้ให้อยู่ไปทำไม มันรักแบบไหนวะ บางคนก็ถามว่าคุณรักในหลวงเหรอถ้าพ่อคุณ89ผมไม่ได้ว่า แม่คุณไปมีเซ็กกันไม่จำเป็นต้องมีผมเข้าใจครับ ถ้าคุณรักจริงๆคุณรักตรงไหน ในหลวงเหนื่อยยาก เหนื่อยยากยังไงวะกูถามเหนื่อยยาก ปี 18,000 กว่าล้านเทิดพระเกียรติอะ ทำได้แค่นี้เองอะคุณดูทีวีเห็นอะไร
ครับ
ภาพเก่าๆขาวดำ
ก็ นั่งรถไปนั่นไปนี่เนี่ยยากมากเลยครับ
วันนี้มีลุงคนหนึ่งนุ่งผ้าขาวม้าใช่ไหมถ่ายเมื่อ40 กว่าปีก่อนเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังนุ่ง <laughs> มันจะไปอะไรมันซาบซึ้งตรงไหนวะกูถาม
ส่งงานหนัก
ทรงงานอะไร คือผมบอกตรงๆนะ คุณกลัวมากกว่าครับเอาในทางตรงข้ามถ้าใครใส่เสื้อดำโดนตีกระบาลน่ะเอาไหมคุณจะกล้าใส่ไหม สมมุติว่านะผมสมมุตินะ คุณบอกใครไม่ใส่เสื้อดำคุณทำร้าย สมมติในทางตรงข้ามมันมีหน่วยไม่รักในหลวงใครใส่เสื้อดำกูจะกระทืบนะ ถามว่าจะมีใครใส่ไหม ผมคนเออผมไม่ใส่มึงบอกมาเลยว่าจะกระทืบคนใส่แล้วกูจะไปเลือก
หน่วยนี้เป็นของสายมาน้อยบ้าง
สมมุติไง คือมันไล่เหตุผลเนี่ย คุณบังคับให้คนใส่ ไม่รักในหลวงแล้วไม่รักแล้วเป็นยังไง กูถามว่าไอ้ที่มึงรักมีเหตุผลอะไร คุณพูดผมก็ไม่รักเพราะมีเหตุผลของผมเยอะแยะ ผมข้อเดียวที่ไม่รักในหลวงนะ คือมีการรัฐประหารครับ ในหลวงไม่รู้ไม่รู้ก็ลาไปดิ ง่ายๆมึงให้กูเป็นในหลวงแล้วลองมีรัฐประหารถ้ามีนะกูไปยิงกับมันเลยเอาไหมล่ะ
ครับ
เรื่องแค่นี้ทำไม่ได้เป็นในหลวงพ่อมึง4,000 โครงการกูไม่ต้องการให้มึงทำนะกูต้องการอย่างเดียวว่ามึงอย่ายึดอำนาจได้ไหมเรื่องเดียวพอ มึงไม่ต้อง4,000แล้ว ไม่ต้องทำเลยนะอยู่เฉยๆฐานยึดอำนาจออกมาข้าพเจ้าเห็นด้วยการยึดอำนาจ
จบ
การยึดอำนาจออกมามันเป็นเผด็จการทำให้ประเทศชาติล้าหลังต่างประเทศไม่ยอมรับชิบหายวายป่วงกันหมด มึงจะมีโอวาทไปทำไมกูถามไอ้เรื่องแค่นี้มึงไม่รู้วะ ไม่รู้จริงหรือว่าต่างประเทศเขาไม่ยอมรับการยึดอำนาจ ไม่เห็นพม่าหรือมันเจริญหรือเปล่า
ครับ
ไอ้เต็งเสงตานช่วยชิบหายไหม ได้กี่ปียึดอำนาจแล้วมันได้อะไร ทุกวันนี้มันยอมแพ้ มึงจะไปลองอีกมันเขาทำให้คุณเห็นเนี่ย สมัยประชาธิปัตย์รัฐบาลในชวนก็ยังไม่เอาพม่าใช่ไหม ยังวิจารณ์ก็องซานซูจี เรื่องแค่นี้นะครับคุณไม่รู้เหรอครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้รักในหลวงหรอกคุณกลัวในหลวงมากกว่า แล้วคุณรักเผด็จการคุณรักไอ้ลักษณะด้อยที่เขาดูถูกความไม่เจริญคุณรักงี้เหรอ มึงเรียนหมอมาได้ยังไงกูถามวะฮะ มึงเป็นหมอในเหรียญทอง เป็นทหารด้วยไปขู่เด็กขู่ผู้หญิงอาจารย์สุดาลังกุพันธ์เลยอ้ำเนโกมึงคิดได้ยังไงวะฮะ มึงเสียชื่อหมอมึงอย่าเป็นหมอเลยเป็นสัปเหร่อกูยังไม่รับเลย แปลกจริงๆนะเป็นลูกผู้ชายชักทหารเที่ยวข่มขู่เขา
ครับ ครับ
แล้วมึงทำกูถามว่า
นี่ก็
มึงเป็นหมอกูว่ามึงมีประโยชน์กว่าในหลวงนะ
ครับ
มึงรักษาคนรักษาตายเป็นกูไม่รู้ แต่มึงมีหน้าที่รักษาคนไม่ใช่มีหน้าที่มาไล่ล่าคนครับ มึงรักเรื่องของมึงเนี่ยทำไมมึงต้องแสดงความรักด้วยการเกลียด ประเทศไทยแสดงความรักด้วยการเกลียดนะ
ก็บอกแล้วว่าไอ้หมอเหรียญทองมันคือเด็กที่ยืนยิ้มอยู่ ตอนแขวนคอ
คุณก็ให้ร้ายเขา
อ๋อที่ยืนอยู่
เขาอายุมากแล้วนะฮะไอ้หมอเขาอายุเท่าไหร่วะใครรู้
โอ้ยมัน6 ตุลามัน40 ปีแล้วนะ
ครับ
เลอโอ้เอ๊ะ ไอ้ตอนนั้นผมยังหนุ่มอยู่
ไอเด็กคนนั้นก็อายุประมาณสัก10 ขวบกว่านะ
ครับผมประมาณ12 13ประมาณ
พอดีอะเนี่ยไอคนนี้แหละ
ที่ตามหาใช่ไหมครับ
ไอเนี่ยทำผมเดือดร้อนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วผมก็ ถ้าหนูน้อยพเนจรเขาเรียกบักหำน้อยตลัดตะเล
ครับ
แต่ สาลาวถ้า อย่างผมก็เรียกบักหำเหี่ยวตุลัดตุเล ไปอยู่ที่ที่หนึ่งเป็นโรงงานของนักธุรกิจไทย วันหนึ่งไอ้เหรียญทองมันก็ ขึ้นป้ายเลย
ครับ
ป้ายแบบประกาศจับเลย12
ประกาศจับ
คนพวก 112มีรูปผมเต็มหน้าเลยรูปจากบัตรประชาชนน่ะ
ครับ
แล้วก็ใครต่อใคร เจ้าของโรงงาน นักธุรกิจนะ เขาเห็นเขาก็บอกงานเข้าแล้วพี่ โดนขู่ไงเพราะว่ามันขู่ว่าใครให้ที่อยู่คนเหล่านี้อยู่ประเทศไหนตรงไหนใครให้ที่อยู่เนี่ย
ครับ
ให้แจ้งเบาะแสกับมันไอ้เหรียญทอง
ครับ
พอตอนเย็นเขาเครียดมากเขาบอกพี่ผมต้องข้ามไปไทยกลับไปกลับมาเนี่ย พี่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่เลยนะ <laughs> เราไม่เป็นไร
ในกรณีนี้นะ ที่ผมพูดต้นรายการว่าทำไมเราถึงต้องมาพูดถึงกษัตริย์ภูมิพล
ครับ
เพราะความบ้าคลั่งมันหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และที่คุณหมาน้อยพูดถึงคุณเหรียญทองเนี่ยนะ ให้จัดการเนี่ย ผมไม่เห็นด้วย ผมเห็นด้วยว่าให้ลงมือไปเลย คือมันเหลิงเกินไปอ่ะ
ครับ
มันอันธพาลมันกุ้ย
ครับ
ประเภทที่ว่ามึงพูดยังไงว่าจะจัดการนั้นไม่รักพ่อ เหตุผลในการรักพ่อกูถามมึงไอ้ที่เขาหนีออกนอกประเทศทุกประเทศเขาโอเคหมดครับ
ครับ
มันมีแต่ประเทศไทยที่เป็นแบบนี้แล้วไม่อายเหรอมึงภูมิใจที่มึงรักพ่อ
แล้วคนก็กลัวไงแค่มันขู่อ่ะคนก็กลัวอย่างตัวอย่างที่ผมเจอนะอ่ะ
ผมเห็นด้วย
ก็กลัวจริงๆอ้าว
ในการที่คุณจะต้องโต้ตอบครับ คุณจะต้องโต้ตอบเผด็จการไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้ดี มันถอยแบบนี้นะขอโทษมันต้องสั่งสอนไอ้สารพัดถอยทั้งหลายแหล่ตรงนั้นเปประยุทธ์หรือเสียเนี่ยนะ
ครับ
คุณต้องสั่งสอนพวกมัน อย่าให้มันเหิมครับมันทำให้ประชาชนไทยเนี่ยหงอ
ต้องเจอแบบสหายหมาน้อยแหละ
มันต้องอย่างนั้นเขาถึงเป็นขวัญใจไง เอ้ยมันไม่ใช่รุนแรงเขารุนแรงเฉพาะคนที่มันรุนแรงกับคนอื่นคนที่มันข่มขู่ยังไม่มีเหตุผลเนี่ยไม่รักพ่อกูกูจะตามล่าถึงต่างประเทศกูถามมึงนะมันมีประเทศไหน ยกเว้นจีนมั้ง ที่มันกวนตีนเหมือนไทยเนี่ย ใช่ไหมอันนี้ต้องขอโทษประเทศจีนด้วยนะ
ครับ
ไอ้กูมึงอะที่มันเป็นเผด็จการนะ ประเทศอื่นมึงจะไปจับเขายังไงฝรั่งเศสเขาตัดคอเจ้าเขาโอ้ประเทศไทยโอ้เมื่อไหร่มันจะตัดคอเจ้าสักที ใช่ไหม
ครับ
ฝรั่งเศสเขาตัดคอพระเจ้าหลุยที่ 16อเมริกาโอ้
ครับ
I never have a king กูไม่เคยมีกษัตริย์ กู200กว่าปีสมัยอยุธยากูไม่เคยมีกษัตริย์นะ
ครับ
มึงจะบ้าเลย มึงจะไปจับใคร อยู่อังกฤษอลิซาเบธเขาบอกโอ้กษัตริย์เขาอยู่ใต้เขาไม่เคยยึดอำนาจครับ มึงจะไปไหนฮะ ไปเขมรกษัตริย์เขามาจากการเลือกตั้งไม่ ไปไหนลาวก็ไม่มีกษัตริย์โดนขังคุกติดตายไปพม่าก็ไม่มีครับ
ครับ
พม่า ประธานาธิบดีแล้วใช่ไหม
ครับ
มึงจะไปไหนฮะ ไอ้กบในกะลาหลายชั้น มันอะไรของมัน
เขา ไม่มีกษัตริย์ไม่เห็นเขาชิบหายล่มจมอะไรแล้วก็อยู่กันได้
ครับ
แล้วมึงมีแล้วมันเท่ตรงไหนวะอายเขาจิบหายเลย เขาคิดว่าภูมิพลตายแล้วจะดีเฮ้ยลุกขึ้นสู้กษัตริย์ตาย มึงสู้ตรงไหนว่าหนักกว่าเดิมต้องใส่เสื้อดำหนักกว่าเดิมอีกเมื่อก่อนมึงใส่ได้ทุกสียกเว้นเหลืองกับแดงมันจะตีกัน มึงก็อย่าไปใส่ใช่ไหม ตอนนี้มึงไม่ใส่เสื้อดำมันกระทืบมึงอะ มึงมาหาที่ย้อมผ้ามันไม่หนักกว่าเดิมเลย
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
เราได้ทำอะไรที่เขาจะจำใจ ทำไมถึงได้โกรธติดเราขนาดนี้ ขอให้บอกเรานะ ว่าจะให้เราปรับตัวอะไร ใน อะไรในบ้าง เราเคยบอกเอาไว้ ให้ครองแผ่นดินโดยธรรมด้วยประโยชน์สุขของชาวสยามเราเหน็ดเหนื่อยเพียงไหน จะครองน้ำตาเท่าไรถึงมาว่าเราเป็นคนไม่ดี ขอให้บอกเราที ให้เราปรับตัวยังไง